มื้อนี้ บกหยวกกล้วยใส่หมู มาดูครับเมนูครับ พร้อมกัน สักครู่ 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 ปิ้ง อาวุธมาแล้วครับ อาวุธมาแล้ว อาวุธมาแล้ว อันตรายครับ มีด มา เรามีต้นกล้วยครับ อีมาบกหมูใส่หยวกกันเนาะ มา เอาค่อยๆ ครับ ชิง ชิง ตั้ง ฮึบ โย ได้แล้วครับผม มา เร็ว เดี๋ยวเรียกก่อน ไอ้ทัน ต้นกล้วยสดๆ ครับ นี่มันเหนียว กินเต็มบ่ อีหยอ ผมก็กล้วยครับผม หาวัตถุดิบก่อนอันดับแรก โอ้ พี่น้องเอ๋ย โย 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 เคยกินบ่ เคยกินบ่ เมนูเย็นนี้ครับ หลังสั้นเมนูแล้ว โย ดึงเข้าใหญ่หน่อย เอาดึงไป เอาได้แรงครับ ได้แรง แรง แรง แรงมาซอยดึงแล้ว โอ้ย หนักอึกจัง บอกยาก เอา เฮ้ย เฮ้ย ดูครับ ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นหนึ่ง หนึ่งต้น เราจะได้วัตถุดิบเท่าไหร่ มาเบิ่งเอาครับ ต้นบักใหญ่เลย ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ๋ย ตักเออ เคยกินกันไหมครับ เคยบ่น้อ โย โย นี่ครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับ ไส้ในครับ เราจะทำเป็นหยวกกล้วยครับ ไว้เป็นบกใส่หมู เมนูพื้นบ้านครับ บกใส่หมูพื้นบ้านครับ บ้านเขาครับ หนักอึก ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ครับ วัตถุดิบ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงเนาะ ถูกไหม ไอ้เรื่อง เฮ้ย เก็บ เก็บ เมี้ยน เมี้ยน เอาเมี้ยน เมี้ยนนะครับ ต้นบักใหญ่ ต้นบักใหญ่จะทำนี่ครับ นี่แหละครับ หยวกกล้วย บกหมูใส่หยวก เนี่ยเอา เราแค่นี้พอ มันจะไปคิดไล่ กินไล่ เอาแค่พอกินเนาะ ต้นหนึ่งจะทำนี่เลยครับ ของดีครับ มาครับผม มาชมกัน เย้ ฮึบ มาที่เนี่ย อาจารย์เลย ออกจากโบ้เด้อ แล้วครับ ขั้นตอนการทำหยวกกล้วย ปั๊บ เอามาแช่น้ำครับ อย่าให้มันจะไม่สีคล้ำ นี่ครับ หนึ่งต้น นี่ ปั๊บ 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 นี่ครับ นี่ครับ สูตรโบราณครับผม สูตรบ้านนอกของนาครับ แซ่บครับผม อันนี้บ่เคย ว่าก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อ ครั้งแรกเด้อ ครั้งแรกเด้อ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แต่ว่าเคยกิน แต่บ่เคยเฮ็ดครับ แต่ว่าอยากกิน คืออยากครับ จัดไปครับ ที ไอ้ซอยทีต้องมีละเอียดครับ ว่าขนาดนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ เนี่ยครับ กล้วยเขานี่ โอเคครับ แบบนี้ครับเนาะ อึ๊บ โย่ เดี๋ยวค่อยว่าทำเครื่องปรุงเครื่องผสม ค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ จากบกก่อนเด้อ เฮ้ย เร็วๆ โจ้ อยากแท้ เอ้า โอเค ทีนี้แหละ เดี๋ยวจะไปทำเครื่องปรุงก่อนนะ นี่ก็ว่าอย่างข้าวเบี้ยมาไว้แล้ว เดี๋ยวไปเอาข้าวเบี้ยมาตำกันเนาะ ต่อด้วยครับ เนี่ย เราแช่ไว้แล้วครับ ไอตัวข้าวเหนียวลายๆ ครับ ไปนึ่งครับ ใส่หม้อนึ่งละ นี่ตำข้าวเบี้ยก่อน เอาตำข้าวเบี้ย ข้าวเบี้ยอะไรนะ ไม่รู้ครับ โน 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 ไหน เดี๋ยวเขาอยากให้สักครู่ ตอล้อเกินหวานนี่กินน้ำ ของมาตั้งเด็กไม่สนับสนุนครับ นี่ของพ่อใหญ่ไม่ได้ นี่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  โอเค อ๋อ จะชนแก้วมึงไหมเอาเนื้อไม่เทให้เพราะว่าข้อส่วนแก้ว เอ้า เร็วอยู่ ชน เบิ่งเอา เชี่ย ตามง่ายดิเล็กง่ายดีครับ ตามใส่ข้างอยู่นะเดี๋ยวใส่ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวกล้องเรากระเทือน แมนบอ โอเคเหรอ เอา เราป้อนให้เอามาป้อนให้ด้วยไม่เอาอันนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาสูแก้ว สูแก้ว เบอร์เอาสูแก้วเด้อเอาสูแก้ว ฮะ โอ้เสื้อน้ำแข็ง โอ้เสื้อน้ำแข็งเหี่ยว เสือแต่น้ำแข็งก็ใหญ่ก็เยี่ยวใส่บอลเท่านี้ อ๋อเดี๋ยวนี้ไปตามเคียงก่อน ไม่ได้หรอกไอ้ตามข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์เข้ามาครับเขาเรียกแป้งข้าวเหนียวเนาะไอ้บ้านนอกอ่ะ ข้าวเบียร์ ถ้าจะ บ่เห็นก็ไปซื้อเอาไอ้ แป้งข้าวเหนียวมาแต่ว่าบอกเอาแซ่บบ่คือกันบ่มักซื้อเขากิน เฮ็ดกินเอาเองอ่ะอยากกินแบบรสชาติอะไรก็เฮ็ดกินได้เลย อย่าไปอะไรมากมายครับของกินครับ เราเน้นแค่รสชาติอย่าไปเน้นอะไรมากมายครับ โอเคไอเรื่อง อย่างนั้นเหรอ ชิว ชิว โอ้โหตายแล้วคือโคกดำคือโคกแดงบาแล้ว ไอ้น้องนี่ต้องเก็บไว้แล้วครับ บ่ได้ เดี๋ยวบ่ลงโคกเนาะทำเนาะ โอ้ผมใช่ว่ากินข้องยักษ์กินก็ต้องกินเอาครับอย่าขี้คร้านครับคร้านไม่ได้กินของแซ่บครับ ถ้าขี้เกียจจะไม่ได้กินของอร่อยครับถ้าอยากชอบทำกินคืออยากกินอะไรอร่อยก็ ต้องทำเอง แล้วทำให้คนอื่นกินด้วยให้คนอื่นกินก็ต้องเนี่ยเหมือนที่เราทำกินนะครับต้องพิถีพิถันทุกอย่างครับไม่ได้วัตถุดิบอะไรพวกนี้เราทำลวกๆไม่ได้ ให้ทุกคนประทับใจในการกินของเขา นี่แซ่บ นี่คือความแซ่บครับ นี่คือ ผมไม่รู้ บอกงูเด้อ อันนี้เป็นความคิดของตัวเองอะ ที่จรรยาบรรณของตัวเองครับ ทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แค่นั้นเองจบ แม้แต่เล็กๆน้อยๆคุณต้องใส่ใจ จะทำให้ดีที่สุด ให้ออกมาได้ดีที่สุด เพื่อให้ทุกคนที่ใช้บริการหรือรับประทานของเราหรือใช้บริการของเราประทับใจในสิ่งที่เราทำเนาะ มาติดตามกันต่อไป อันดับแรกก็เข้ามาตำครับผม ตำก่อนเนาะ อาจจะกระเทือนนิดๆหน่อยๆเนาะ อย่าว่าเด้อ สั่นสะท้าน สั่นนิดๆ สะกิดหน่อยๆ โคตรละเอียดแล้วครับ โคตรละเอียดแล้วครับ เนาะ นี่ครับ ซอยถี่ครับ พวกนี้อย่าไปซอยห่างเกินครับ ต้องซอยถี่หรือซอยกลาง ปรับที่ดื้อ ขั้นตอนการทำก็จะยุ่งยากจังหน่อย แต่วุ่นวายเลยครับ โคง่าย ก็ต้องมาใส่กับเบียร์ได้ห่อเครื่องปรุงเยอะครับ แล้วก็มาห่อไปตุ้มใบตองนึ่งอีก อยากเป็นนะครับ มันจะกินก็ต้องเฮ็ด ไม่รู้ อร่อยอร่อย ต้องช้าๆหน่อย จะอร่อยครับ อร่อยแน่ เสบียงครับ อันนี้เสบียงชั่วคราวเนาะ จัดไปก่อน ทอดเกลือครับ ทอดเกลือ ข้าวครับ ขอให้รสชาติดีก็จบครับ คุณทำวิธียังไงครับ โอ้โห เป็นหลายขั้นตอน วุ่นวาย แต่ว่ารสชาติบอได้เรื่องก็คือ ไม่ผ่าน โอเค จบ ไปทอด ทอดเป็นกับน้ำชาครับ ตามให้เบาด้วย เราไม่เน้นรสชาติครับ อย่าดราม่าครับ ขอร้อง ตอนนี้ขอแป๊บเดียว นี่ครับเบียร์ เครื่องปรุงปรุงเรียบร้อยแล้ว บัดที่นี่ นี่ครับ ของชูโรงเรา กล้วยหนึ่งต้น ใส่ไป เบื่อแม่พี่น้องเลย บกยอกหมูใส่กล้วยหนึ่งต้นครับ เกิดกินบ่ หมูครับ ใส่ไป หั่นเรียบร้อยแล้ว นี่ เครื่องปรุงปรุงแล้ว ปั๊บ เครื่องเราปรุงแล้วนะครับ เครื่องเราปรุงแล้ว เอาจัดไป โคเลครับ โคเลครับ ก่อนที่เรา โอ้ ฮึบ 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 ฟิว ก่อนที่เราจะโคเลขอบริหารข้อก่อนแล้วกัน ครับผม มา เดี๋ยวได้เป็นห้องใบตองเด้อ ใบหนองพี่น้องครับ เดี๋ยวไปใส่ ขออนุญาตใส่ปลาร้าครับ หน่อยหนึ่ง เก็บเลยพี่น้องเอ้ย ไปทอดหนังหมูไว้ เขาบอกว่าใส่ปลาร้าที่จบคาวเลย ใส่ได้ไหมอ่ะ เก็บการเข้าเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าว่า หัวแม่ หนังหมูค่อยฮะ ไปทอดไว้ซั่น บ่ไปเอาไอ้น้ำใส่กับหัวนี่จบคาวเลย นี่ใส่กับเบี้ยนี่ บ่ได้เอาใส่กับหัวนะ จบคาวเลย ไม่ เดี๋ยวนี้ไปทัน ลืม <laughs> รถห้าไปครับผม อ่ะ ผมก็นี่เด้อ ใส่ข้าวเบียร์ก่อน ตีกันเข้ากันก่อนเนาะ อย่าดักมาเด้อครับเด้อ มาให้มักมันอ่ะ อาหารพื้นบ้าน บ้านผมอยู่ที่โลกชาติการครับผม พิษณุโลกชาติการ เมืองชายแดนแคว้นขุนเขาครับ น้ำตกหลากหลายตระการตา เอา ตระการครับ พิษณุโลกครับ เขานี่แหละครับ เมนูนี้มาจ้างแล้วก็หมักคือเก็บมาเนาะ โอเต็กคักอะครับเนาะ เดี๋ยวสุกละ หัวของนี่โอเคอะ มาที่ละครับ มาที่ละครับผม ง่ายครับ กับแกล้ม บัดนี้ การปรุงของเราเรียบร้อยไปแล้ว ที่เหลือคือไปห่อใบตองครับ ไอ้ฮอดนึ่ง สุกก็กินได้เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปรอตอนไอ้ใส่ฮอดนึ่งแล้วครับ สุกเนาะ เปิดเบิ่งกันเนาะ หน้าตาเป็นไง แล้วมากินด้วยกันครับ โอเคครับผม ค่ำแล้วแลงแล้วปะเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุง เฮาปรุงเรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้เป็นขั้นตอนบรรจุการลำเลียงเข้าหวด การลำเลียงห่อเนาะ ห่อบกครับ ครับผม ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเฮาห่อแล้วก็ที่ไปถึงฮอดนึ่งเนาะ นึ่งสุกแล้วค่อยมาเบิ่งกันเนาะ วันนี้เนาะ ติดตามขั้นตอนต่อไปว่าเป็นจั่งใดนะครับผม เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตากินบ่ กินได้บ่ ค่อยว่ากันมาเนาะ ไม่รอบนึง ไปแล้ว บักขี้ดื้อไปแล้ว ไปไสบ่รู้ ไปเบิ่งงิ้วมัน มื้อใดก็ไปเบิ่งงิ้วเลยครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวอีพาไปเบิ่งสมงิ้วครับ งิ้ว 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 งิ้วหยังเกาะ คนจีนเนาะ งิ้ว โอ้ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วปะเนี่ย สูตรโบราณครับ ใส่หวดเตาถ่านนึ่งครับผม สุกแล้ว อยู่เด้ บ่ได้ตรวจเลยครับผม เห็นปะ มาเบิ่งหน้าตาครับว่า หลังจากที่สุกแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เบิ่งนำกันครับผม นี่ครับผม เป็นจั่งใด ขอกินได้บ่ กินได้บ่ได้ก็ติชมมาบอกกันเด้อ นี่ ได้แล้วครับผม บกหมูใส่หยวก บกหยวกใส่หมู อันเดียวกันบ่ฮึ บอกเลยครับผม บ๊ายบาย ไปกินข้าวกันเด้อ หิวข้าว ไปกินนำกันครับ